กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปความรักของคนเกิดวันพฤหัส โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะ ซึ่งก็จะเป็นคำทำนายความรักความสัมพันธ์แบบภาพรวม หรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันแล้วนะครับ จากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของคนโสดสนิท แล้วก็คนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วตามลำดับไปนะ ก่อนอื่นนะผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามช่องของผมมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบ ก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะ เริ่มต้นดูกันเลย เจ้าชะตาของวันพฤหัสในเดือนนี้ตัวคุณน่ะจะมีการปลดปล่อยตัวเองราวกับว่าคุณเนี่ยได้ประกาศอิสรภาพ สามารถมีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องยึดติดกับสิ่งภายนอกให้มันมากนักอะ ด้วยความที่คุณเนี่ยก็มีความมั่นใจในตัวเองนะ จะใช้ชีวิตเป็นตัวเองอย่างเต็มที่อะ ช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะครับ คุณก็ต้องระวังเรื่องความเจ้าชู้ของตัวเองเอาไว้ด้วยนะครับเนี่ย ส่วนคู่ของคุณน่ะดูเขาก็จะมีความสุขสมบูรณ์ที่ดีในชีวิตอยู่นะ เขาก็จะมอบสิ่งดีๆทางความรักให้กับคุณได้ไม่มีปัญหาอะไรอ่ะ มันเลยทำให้เขารู้สึกมีความมั่นใจอ่ะในการกล้าที่จะเดินหน้าใช้ชีวิตทำสิ่งต่างๆของตัวเอง อาจจะมีการเดินทางไปทำหน้าที่ต่างๆ ในเป้าหมายของตัวเขาอยู่อ่ะ บางท่านนะความรักของพวกคุณนะอาจจะอยู่ห่างไกลกันถึงขั้นต่างประเทศเลยก็ได้นะครับเนี่ย คุณกับคู่ในช่วงนี้อาจจะมีความลับเป็นสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นในตัวกันและกันอยู่บ้างนะ จากการที่ใช้ชีวิตโดยที่ไม่ยึดติดกันมากไง ถึงตัวจะห่างนะแต่ความรู้สึกในใจของคุณนะก็ยังมีความหลงไหลผูกติดกันอยู่เช่นเดิมนะครับเนี่ย แต่อาจจะมีความอ่อนไหวกังวลอยู่ในใจบ้างแหละ แต่ก็ยังสามารถทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นทางความรักได้เป็นอย่างดีนะครับ ประมาณว่าคิดเครียดไปก็ไม่มีประโยชน์อะเพราะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างพวกคุณเนี่ย มันก็พร้อมที่จะมีการเปลี่ยนแปลง เป็นความไม่แน่นอนที่ไม่อาจจะคาดเดาหรือคาดหวังอะไรได้เลยอะ คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดใจลำบากใจอยู่บ้างนะ แต่ว่าปัญหาต่างๆมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเพราะว่าทางออกคำตอบของเรื่องราวต่างๆเนี่ย จริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวคุณนะคุณรู้ถึงตัวตนของแต่ละฝ่ายกันเป็นอย่างดีไง ซึ่งคุณก็น่าจะสามารถปล่อยวางแล้วก็ไว้ใจกันได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละนะ บางทีความรักอ่ะมันอาจจะมีการใช้อารมณ์ที่อยู่เหนือเหตุผลกันไปสักหน่อยหนึ่งอะ ถึงจะรู้ดีอยู่แก่ใจนะว่าทั้งคุณและคู่ของคุณเนี่ยต่างก็มีความรักที่ดีอยู่ แต่มันก็อดห่วงแล้วก็กังวลสงสัยสิ่งต่างๆไม่ได้นะ แต่ว่ารวมๆแล้วนะไพ่จบอะความรักของพวกคุณนะก็ถือว่ามีความมั่นคงที่ดีกันอยู่ มีการช่วยเหลือ support ให้แก่กันอยู่นะ คุณคนใดคนหนึ่งอะอาจจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องหน้าที่การงานการเงิน ความเป็นอยู่มากเกินไปสักหน่อยหนึ่งอะดังนั้นนะก็ควรจะปล่อยวางความรู้สึกที่มันรุนแรงทางความรักขึ้นไปบ้างนะครับ แล้วก็ให้อภัยจากปัญหาที่มันเป็นสิ่งไม่ได้ตั้งใจที่เกิดขึ้นมา และชีวิตรักของพวกคุณนะก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีในเดือนนี้นะครับเนี่ย นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ หน้าไพ่ความคิดของคนรักคู่รักของคนเกิดวันพฤหัสเนี่ย ดูแล้วก็ถือว่าโอเคมากเลยนะเนี่ย ใบแรกเป็นไพ่6ไม้เท้าอ่ะมันก็เป็นเรื่องของการเดินหน้าเดินทางใช้ชีวิตของตัวเองอย่างสุขสบายใจอ่ะคือไม่ค่อยมีความคิดเครียดกังวลกับสิ่งต่างๆสักเท่าไหร่นะดูแล้วเขาก็มั่นใจในหนทางชีวิตของเขาอยู่อ่ะ แล้วไพ่ Strength กับไพ่ Queen ไม้เท้าเนี่ยผมมองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องใช้ความทุ่มเทพยายามควบคุมจัดการในเรื่องธุระหน้าที่การงานของตัวเองอ่ะที่เขาต้องรับผิดชอบอยู่ รวมไปถึงเรื่องการทำหน้าที่ของคนรักที่ดีด้วยอ่ะเขาไม่อยากให้สิ่งต่างๆเนี่ยมันมีปัญหาขาดตกบกพร่องตรงไหนเลยไงเนี่ยรับผิดชอบทั้งเรื่องการงานส่วนตัวแล้วก็ความรักกับคุณนะครับ ไพ่ Devil บอกว่ามันก็เป็นเรื่องพันธะภาระผูกพันบางอย่างที่ผูกตัวเขาเอาไว้อ่ะให้ต้องทำสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่ไง แต่ในแง่ความรักเนี่ยก็ถือว่าตัวเขาอ่ะก็มีความรักใคร่หลงใหลที่มั่นคงกับคุณดีอยู่นะ ทีนี้เรามาดู oracle กันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็บอกให้คุณน่ะสนใจแล้วก็มองแต่เรื่องราวความรักความรู้สึกดีๆที่มีในใจเอาไว้นะ ถึงแม้ว่าตัวคุณน่ะจะมีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็เหมือนกับทำใจปล่อยวางกับสิ่งต่างๆได้แล้วอ่ะแต่ว่าลึกๆอ่ะคุณก็อาจจะมีความรู้สึกที่มันซ่อนเร้นในใจอยู่ที่คิดไม่ดีอ่ะคุณอาจจะคิดเครียดกังวลกับมันมากเกินไปนะครับขอให้คุณเชื่อมั่นกับความรักที่มีกับคู่ของคุณไว้นะ โอเคทีนี้เริ่มดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างครับ หน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ยดูแล้วก็อาจจะรู้สึกอึนๆแล้วก็อึดอัดใจสักนิดหนึ่งนะ ใบแรกเป็นไพ่แฮงแมนอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องบังคับตัวเองแขวนตัวเองเอาไว้อ่ะที่จะไม่เดินหน้าทำอะไรอย่างที่ใจตัวเองต้องการนะครับแสดงว่ามันน่าจะมีความรักเข้ามาแหละแต่มันอาจจะเป็นจังหวะที่ไม่เหมาะสมที่จะเดินหน้ากับมันไง ไพ่คิงดาบอกว่าคุณจะใช้อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมาเป็นตัวนำมากกว่าเหตุผลในการเดินหน้าทำสิ่งต่างๆไม่ได้นะ มันอาจจะเป็นเรื่องภาระหน้าที่สถานะบางอย่างที่คุณต้องรับผิดชอบแล้วก็ดูแลตัวเองอยู่ โอเคว่าคุณอาจจะพบเจอคนที่คุณชอบแล้วก็มีความสุขที่ได้อยู่กับเขานะแต่มันก็มีความรู้สึกเศร้าๆหมองๆอยู่ที่คุณไม่สามารถเปิดเผยความรู้สึกหรือว่าเดินหน้าความต้องการของคุณได้ เนี่ยคุณก็ต้องวางท่าทีนิ่งๆควบคุมความรู้สึกแล้วก็การกระทำของตัวเองเอาไว้สักนิดหนึ่งนะ ทีนี้เริ่มดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณนะเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ หน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยดูแล้วก็มีความอึดอัดใจไม่แพ้คุณเลยนะ ใบแรกเป็นไพ่พระมันเป็นเรื่องของกฎระเบียบจารีตประเพณีบางอย่างที่มันครอบงำปกครองพวกคุณกันอยู่ เนี่ยคุณอาจจะอยู่ด้วยกันในสภาพสังคมที่มันมีความสงบเรียบร้อยดีอยู่แล้ว ซึ่งคุณก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรที่มันส่งผลรุนแรงกับสภาพแวดล้อมของคุณได้ไงคุณก็เลยต้องระมัดระวังรักษาท่าทีตัวเองในเรื่องความรักกันอยู่ระหว่างคุณกับเขา เนี่ยแล้วก็ไพ่ห้าเหรียญอีกเป็นเรื่องเกี่ยวกับความขาดแคลนความรู้สึกที่อึดอัดใจที่ไม่สามารถทำสิ่งต่างๆได้อย่างที่ตัวเองต้องการเนี่ยมันมองได้2กรณีเลยก็คือถ้าหากว่าเขาชอบคุณเขาก็คงรู้สึกแย่ที่ไม่สามารถเดินหน้ากับคุณได้อย่างเต็มที่กับอีกแบบหนึ่งก็คือ มันเป็นการที่ต้องทำอะไรอยู่ด้วยกันหรือว่าอยู่ใกล้กันนะแต่ว่า เขาอาจจะไม่ชอบคุณก็ได้นะแล้วเขาก็อึดอัดใจที่คุณพยายามเดินหน้ากับเขาอะไรอย่างเงี้ย มันมองได้หลายกรณีครับ ก็ขอให้คุณพิจารณาดูกับเรื่องราวของตัวเองให้ดีนะว่าคนที่คุณมองอยู่เนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณอยู่ ทีนี้เราดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็แนะนำให้คุณควรทำแล้วก็แสดงออกแต่สิ่งที่มันดีๆออกไปก่อนนะ ไม่ว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะแย่หรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจคุณแค่ไหนคุณก็อย่าปล่อยให้อารมณ์ที่มันบึ้งตึงอารมณ์เสียของคุณเนี่ยมาเป็นตัวควบคุมในการคิดแล้วก็ทำสิ่งต่างๆให้มันดูเป็นสิ่งที่ไม่ดีออกไปมันอาจจะเกิดผลเสียกับตัวคุณได้นะทั้งภาพลักษณ์ของคุณเองแล้วก็คนที่คุณชอบอยู่ก็อาจจะมองคุณในแง่ลบได้ไง คุณก็ต้องคิดดีทำดีแสดงออกแต่สิ่งดีๆเอาไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วนะ หน้าไพ่ของคนที่มีคนรักคู่ครองแล้วเนี่ยดูแล้วคุณอาจจะต้องระวังเกี่ยวกับการเผชิญหน้าการมีสิ่งที่ขัดแย้งโต้แย้งกันอยู่ระหว่างคุณกับคู่นะ เพราะว่าคุณก็มีความต้องการของคุณส่วนตัวอีกฝ่ายหนึ่งก็มีความต้องการของเขาอยู่ที่จะเดินหน้าทำสิ่งต่างๆแบบว่าไม่เปลี่ยนแปลงความตั้งใจตรงนั้นเลยไงเขาจะทำกับมันต่อไปถึงที่สุด ไพ่ห้าดาบก็เลยบอกว่าคุณอาจจะต้องยอมแพ้แล้วก็ยอมปล่อยวางกับความรู้สึกตรงนี้ลงไปนะที่จะเอาชนะควบคุมเขา แล้วไพ่เจ็ดถ้วยก็มาบอกว่าตัวคุณในเดือนนี้อาจจะมีความคิดมากวิตกกังวลกับคู่ของคุณมากเกินไปสักหน่อยนะครับ บางทีปัญหาต่างๆมันอาจจะไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นก็ได้นะเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายในคนในใจของคุณเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ ในความคิดของเขาเนี่ยแม้ว่ามันจะมีความรุนแรงในการคิดตัดสินใจทำสิ่งต่างๆของเขาอะที่คุณอาจจะไม่ชอบใจนะ แต่ไพ่ก็บอกว่าเขาก็ยังมีความรักใคร่ที่ดียังอยากจะมอบสิ่งดีให้กับคุณอยู่นะ เนี่ยหนึ่งถ้วยกับ Lover ยังไงเขาก็ยังรักคุณอยู่นี่แหละแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนกับการที่ต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วอะในการเดินหน้าในเป้าหมายของตัวเองที่เขาต้องการไง ยังไงถ้าหากว่ามันต้องมีการเดินหน้าไปทำสิ่งต่างๆแล้วคุณก็ไม่ค่อยชอบใจอะก็ขอให้คุณเข้าใจกับความคิดของเขาตรงนี้ด้วยนะว่าเขาก็ลำบากใจเหมือนกันนะโอเคความรักก็เป็นสิ่งสำคัญกับเขาแต่เรื่องเป้าหมายบางอย่างของเขาตรงนี้มันก็เป็นสิ่งสำคัญกับเขาเช่นกันนะ ทีนี้เริ่มดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็บอกให้คุณอ่ะควรจะขจัดสิ่งที่ไม่ดีความคิดลบๆสิ่งที่แย่ๆที่อยู่ในใจของคุณออกไปซะนะแม้ว่ามันจะมีปัญหาที่คุณรู้สึกขัดใจและไม่ชอบใจอ่ะแล้วคุณก็คิดร้ายๆคิดว่าคู่ของคุณเนี่ยไม่ดีกับคุณหรือไม่รักคุณนะแต่จริงๆแล้วอ่ะ อย่างที่ไพ่บอกมาครับว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่เหมือนเดิมนะ ดังนั้นก็ขอให้คุณเข้าใจกับความจำเป็นในการเดินหน้าใช้ชีวิตของแต่ละคนนะมองสิ่งต่างๆในแง่ดีเอาไว้ก่อนนะครับ ขจัดเรื่องราวแย่ๆในใจของคุณออกไปซะนะ โอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคนวันพฤหัสนะครับพบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในชีวิตรักหาทางออกในเรื่องราวต่างๆได้แล้วก็มีความรักที่ดีตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ